ผู้ที่ได้มโนมยิทธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาเป็นพระอริยเจ้า จุดนี้เขาจะไม่มีการหลงเลย แล้วพวกนี้เขาจะไม่มีความประมาท เขาจะไม่ยอมใช้อารมณ์จิตของเขาเด็ดขาด ถ้าต้องการจะรู้อะไรนี่เขาจะทูลถามพระพุทธเจ้า หรือว่าถามเทวดาหรือถามพระองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เคยให้สัญญากับเขาไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้อะไรถามฉัน ฉันจะบอกทุกอย่าง แต่ถ้าจะถามว่าผู้ได้ปัญญานี่เขาจะใช้อารมณ์รู้เองได้ไหม ก็ต้องตอบว่าเขาใช้อารมณ์รู้ได้ แต่ไม่มีใครเขาโง่ที่จะต้องใช้อารมณ์ตัวของเขาเอง เพราะว่าขึ้นชื่อว่าความสามารถ แต่ว่าเทวดาหรือพรหมที่จะถามต้องเป็นเทวดาหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้า ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมที่ไม่ใช่พระอริยเจ้าก็ไม่ควรถาม เพราะว่าเทวดาก็ดีพรหมก็ดีมีความสามารถไม่เสมอกัน ถ้าเป็นเทวดาไปจากทานไปจากศีลไปจากการฟังเทศน์ความสามารถก็น้อยกว่าเทวดาหรือพรหมที่ไปจากฌาน เทวดาหรือพรหมที่ไปจากฌานก็มีความสามารถน้อยกว่าเทวดาที่เป็นหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้า เทวดาหรือพรหมที่เป็นพระอริยเจ้าก็ต้องมีความสามารถเป็นขั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเราไปถามท่านที่เป็นพระอรหันต์ อันนี้ก็ถือว่าถึงที่สุด แต่ว่าท่านที่ได้ปัญญาสมาบัติจริงๆ หรือว่าได้ทิพยญาณจริงๆ ส่วนมากเขายึดจุดพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ